นี่โอ้โหแถมนี่มาด้วยคืออะไร ที่เยี่ยวครับผม <laughs> ที่เยี่ยวครับสำหรับคนไม่มีเจียว โอ้โห วันนี้เราจะมารีวิวซิงค์เคลื่อนที่นะมาออกบูธอย่างนี้ไม่มีจะได้ยังไงก็ไร้ความสะดวกสินะเข้ามาดูเลยครับ Come on man นี่คือ เออโมจิเดส อ๋อมาดูกันเลยครับเบเบ้ กระจายไปเลยนี่ จริงๆแล้วมันมีส่วนควบของมันด้วยนะก็คือห้องน้ำ <laughs> อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวชี้ให้ดูมันต่อก๊อกเอาไว้ขี้ได้ด้วยจริงๆอันนี้เรื่องจริงเอ้าคนนั้นนั่งทำอะไรอยู่น่ะมาช่วยกันหน่อยเถอะโถ อะต่ออะตองเซียน
มัน มันคืออะไรอ่ะน้องชาย
มันคือซิงค์เคลื่อนที่ก๊อกน้ำเคลื่อนที่
ว้า ว
สามารถต่ออย่างเงี้ยพี่มีแคมป์อย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โหเยี่ยมเลย
เอาไว้ข้างๆแล้วก็ไปห้องขี้พี่ได้ด้วย
โอ้โหสุดยอด
มันมีตัวส่วนควบของมันเอามาช่วยกันต่อดีกว่า
นี่มันเหมือนนวัตกรรมเหรอเนี่ย
มันคือนวัตกรรมจีนครับ
โอ้โห เฮ้ยวัสดุดีนะเนี่ย
ดีไหมน่ะนี่
โอ้โหดูสิ
ดู
เฮ้ย นี่
โอ้โห
โอ้โห
มา
มันหนามากเลยนะเนี่ย
ต่อกันตรงนี้ว่า นี่
โอ้มันหนามากอ่ะ
แล้วเราก็มาเติมน้ำตรงนี้ เข้ามานี้ นี่มีแค่
โอ้โห
จริงจัง
โอ้โห
นี่จริงจังจริงจังทำไงวะเนี่ย
หมุนหมุนหมุน
อ๋อนี่นี่นี่เอาหมุนก่อนเหรอ
หมุนหมุนก่อนหมุนก่อนเออ
อ๋อ
มีตัวล็อกด้วยว่ะ
นี่พอดีเป๊ะเลยอ่ะมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
โอ้โห ดูเขาละเอียดนะละเอียดนะ
เขาคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้ว
อ่า
แล้วก็ร้อยท่ออย่างนี้มั้ง
อ่า
มั้งนะ ทำไมเหมือนกับเกิดมาแบบว่าชาติปางก่อนเคยเล่นยังไงก็ไม่รู้ โอ้เฮ้ยงัดกันไปแล้วมันจะหักไหมเนี่ย ดูสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีอุปกรณ์นี่ด้วยอ่ะก๊อกอ่ะก๊อกอ่ะ
เหรอไอ้ผมชิมอ่ะพี่จับฐานก่อนผมกลัวหักว่ะ
ได้เลย
เอายัง
เอาเลย
เอาหนึ่งแจ็คแล้วนะ
แก๊กแล้วแก๊กแล้วอีกฝั่งนึงอ่าโอเค
หักแล้วโอ้ยหักไปเลย <laughs> ยังเข้าเป๊ะเป๊ะครับขึ้นมาเข้ามาเลยครับทุกคนครับ
นี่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 
นี่มีที่ใส่ผ้าด้วยมีผ้าไหมผ้าโอกะมีไหม โอ้ มาทันได้นี่ครับ
อืม
ผ้าโอกะต้องเข้าแล้ว สั่งซื้อได้เลยนี่เสียบอย่างนี้เรียบร้อยคราวนี้เรามาประกอบก๊อกกันนะพี่ชาย
โอ้โห ได้เลยนี่น่าจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะเนี่ย
นี่นะครับเข้ามาดูกันครับ โอ้โหโคตรซาร่าจอร์ดเลย นี่รูนี้ป่ะพี่ นี่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่ะนี่ป่ะ เออถูกได้ไหมเอ้ย
ถูกถูกถูก
เหมือนเคยเล่นมาก่อนเลยพระชาปังก่อน
เฮ้ยประกอบง่ายอ่ะ
อ่านี่สายมันคือตรงนี้นี่คือสายน้ำที่เราใช้ปั๊มลมจากตรงนี้ครับใช้เหยียบเอาอย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ยมีลมมีลมมีลม
ใช่ใช่นี่ไงนี่ไง
อืม
นี่คือก๊อกน้ำมัน นี่แล้วเราก็ดันตรงนี้เลย โอ้โห ประกอบง่ายมาก เรียกว่าคุณจะขี้ที่ไหนแล้วก็มีที่ล้างมือที่นั่นเลยครับผมคุณจะไปขี้ตรงนั้นคุณก็มีที่ล้างมือตรงนั้นนะสะดวกเห็นไหมโอ้โหถ้าขี้แล้วไม่ล้างมือไปไงพยาธิเนี่ยโอ้โหไป นี่ไปถึงไหนแล้วดู อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นี่น้ำทิ้ง
อ๋อนี่ทำจริงโอ้
นี่น้ำทิ้งไอ้เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าสุญญากาศและและอีตัวเนี้ย
โห
ไปต่อกับไอ้ตัวถังขี้ที่ผมบอกอ่ะเนี่ยชี้ให้ดูเนี่ยมันมีถังขี้อยู่แล้วก็ต่อเสร็จ
อ๋อท่อเดนท่อเดน ท่อเดน
น้ำตรงนี้มันก็ไปอยู่ไอ้ตรงที่ฝัดน้ำของโถน้ำส้วมอ่ะก็กดปึ้งเสร็จเนี่ยแหละน้ำสกปรกก็ไปล้างน้ำขี้อีกทีหนึ่งนี่โอ้โหฉลาด
อ๋อ อืม นี่ไงนี่ไงอันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ไหม
นี่ครับเอาน้ำยาล้างจานหรือล้างมือเข้าตรงนี้เลย
อ๋อ
อ้าวโอ้โห
ดีงามอ่ะ
ราคาเท่าไหร่ สองพันหรือสามพันมีทอนอ่ะ
อ้าวถูกด้วยอ่ะ
สอง สองพันมีทอนเออโหไปหาได้ตามแอปส้มแอปฟ้าแอปนู่นแอปนี่
เออ
เดี๋ยวลิงก์ให้ นี่
สุดยอดจริงๆเลย
จบเลยเติมน้ำแค่ตรงนี้ครับนี่ ใส่เข้าไปเหยียบก็ออกมาเลยนี่โอ้โหแถมนี่มาด้วยคืออะไร ที่เยี่ยวครับผม <laughs> ที่เยี่ยวครับสำหรับคนไม่มีเจียว ก็แปะไว้อย่างนี้เลยครับไม่ใช่ใส่ตรงนี้
นี่อ๋อ
นี่ ที่นะโอ้โห ใส่อย่างนี้ได้เลยก็คือ
กรองน้ำ
ก็เยี่ยวอยู่ที่ <laughs> ก็จะเยี่ยวอยู่ดีนั่นแหละ
โอ้นี่เลยนี่เลยอ่ะโหเทเทเทน้ำเทน้ำ
อ่าก็เป็นอย่างนี้ ก็เปิดเข้าไปตรงนี้ได้เลยเอ
นี่โอ้ยสะดวกสบายมาก
อ ปั๊มเสร็จ น้ำเสียก็ไปเข้าไอ้ถังน้ำขี้แค่นั้นแหละจบเลย
อ่า
คราวนี้ไปออกบูธไปทำงานที่ไหนไปขี้ที่ไหนก็มีที่ล้างมือแหละ
อืม
จบครับผมกับการรีวิวนี้ก็อย่าลืมติดตามของพวกเรานะครับ
ใช่แล้วครับ
ที่ Oka Cafe collab ลมเหนือ
ครับผม
และวันนี้เราอยู่กันที่งาน Coffee Camp ที่
เดอะพรอมนาด
ก็ รามอินทราครับผมตามมาได้เลย
ครับผม
ยี่สิบเก้าสิงหาคมถึงหกกันยายนโอเค
สิงหาถึงหกกันยายนนี้นะครับ
เจอกันครับแล้วก็โอกาคาเฟ่และ
โอเค
อะไร
กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้
สุดได้ โอเคขอบคุณครับ